สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิว การติดตั้ง บันไดข้าง X-TAIL มีไฟนะครับ อันนี้ติดตั้งมาแล้วข้างหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่มีไฟ ดูกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อย่างไรได้บ้าง ประมาณนี้ครับ
ครับ ตอนนี้กำลังเดินสายไฟนะครับ สายไฟตรงประตู ก็คือเปิดไฟแล้วก็ติดเลยนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้กำลังใส่ข้างนึงเข้าไปนะครับ ตัวนี้ยังไม่เดินไฟนะครับเดี๋ยวเรามาเดินไฟหลัง จบงานอีกทีหนึ่ง ครับ เรียบร้อยครับ ผลการติดตั้ง บันไดข้างมีไฟของทีมงาน TRC ชลบุรีนะครับ ตัวนี้มีไฟ นะครับผม มีไฟทั้งสองด้านเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นตอนเปิดประตูนะครับ ถ้าปิดประตู ก็จะดับนะครับ เปิดประตูก็ติด โอเค ก็เรียบร้อยครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะชมได้ที่ TRC ชลบุรีหรือ TRC ทุกสาขานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ